อ่าก็ตัวนี้นะครับก็จะสังเกตว่ามันกังมากเลยมีแต่แบบสนิมก็คือตัวนี้ไม่เคยดูแลเลยดีกว่า <laughs> เพราะเป็นตัว demo แล้วปล่อยแห้งเลย อันนี้เราก็ใช้ตัวนี้ครับ brake cleaner นะครับ ในการทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงก่อนละกัน ก่อนทำความสะอาดนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ มันก็คือเป็นเสียงเหล็กเสียดสีเหล็กเลย ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ย มันจะทำให้ใบสึกหรอเร็วเพราะเกิดจากการเสียดสี ทีนี้เราใช้ brake cleaner ครับทำความสะอาดก่อน ก็ฉีดไปอย่างนี้เลย อ่า ก็จะสังเกตว่าพวก ขี้สนิมพวกอะไรเงี้ย มันหลุดไปหลุดไปก่อนเลย แล้วเราก็สี เดี๋ยวนะอ่าโอเค ล้างทำความสะอาดไปก่อน จริงๆจริงๆถ้าจะให้เห็นใช้ก็คือใช้แปรงขัด
ใช่
แต่นี้พอดีเราไม่มีแปรงเราก็อย่างเงี้ยเลย <laughs> พอเสร็จแล้วเสียงมันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะใช้เป็นตัว ตัวนี้เป็นตัว Chain Lubricant เนี่ยเข้ามาช่วยหล่อลื่นครับผม เห็นไหมผมก็เปิดปึ๊บ ก็จะสังเกตนะ พอ brake cleaner ฉีดไปเนี่ยก็แห้งเลยนะ อันนี้ไม่ไม่เปียกแล้วนะ จะมีบางจุดเปียกอยู่เพราะว่ามันไม่โดนมันไม่โดนอากาศ ถ้ามันโดนอากาศก็เป็น อ่า อันนี้แห้งแล้ว เห็นไหม พอมันแห้งเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัว Chain Lube ครับผมฉีดฉีดเข้าไปได้เลย ฉีดไปตามฟันอย่างนี้เลย มันจะช่วยแบบว่ากันสนิมให้เราด้วย อันนี้จริงๆมันสามารถใช้ฉีดพวก เลื่อยโซ่ได้ด้วยนะ จริงๆเดี๋ยวผมทำอีก part หนึ่งเป็น ทำความสะอาดเลื่อยโซ่ด้วย อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำการ หล่อลื่นครับ อ่า อ่า ตัว จะสังเกตว่าน้ำมันมันก็จะไปเคลือบตาม อ่า ใบใบตัดแต่งพุ่มเนี่ยนะครับ มันจะเคลือบแล้วก็ จะไม่มี น้ำมันกระเด็นออกมา เพราะว่ามันเกาะแน่น อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม มันก็จะเข้าไป ก็ถ้าเรายังเห็นจุดที่มันไม่โดนน้ำมันอ่ะ ก็ ฉีดให้ทั่วก็ดีนะ เพราะมันจะช่วยกันสนิมด้วย แต่อันนี้ก็คือสภาพมันแบบว่า <laughs> กลางมากจริงๆ ถ้าจะให้สวยวันนี้ มีแปรงทองเหลืองขัดสักอันก็ดี ครับผม ประมาณนี้ จริงๆมีอีกตัวนะก็คือใช้เป็นตัว Power Five อ่าสำสำหรับคนที่มีเวลาไม่รีบใช้งานนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นตัว Power Five ก็คือถ้าสนิมมันเกาะเยอะมากๆ เอาตัวนี้พ่นทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที สนิมมันก็จะหลุดหมดเลย แล้วก็เอาตัว Chain Lube เคลือบอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ครับ นี่ก็แบบเราก็สามารถใช้แตกตัดแต่งได้เลย อ่าโอเค ประมาณนี้